พี่ธีร์มาหาพ่อ พี่ธีร์เมื่อคืนนี้รู้เปล่าว่าพ่อพ่อไม่ได้นอนด้วยอ่ะ หึ รู้เปล่าลูกหนูรู้กันเปล่าว่าพ่อไม่ได้นอนด้วย รู้ไหม
มีมาหาพ่อแล้ว
ใครอยากไปบ้านโกบัว
มีมาหาพ่อมีมาหาพ่อ มีมาหาพ่อ
คิดถึงจังเลยพ่อไม่ได้เจอหนูตั้งหลายชั่วโมงแน่ นี่ไงก็ได้นี่ไงก็ใส่ส้มลงไปตรงนี้ไงก็จบ
มันก็จะได้แค่มุมนี้ แล้วมันก็จะรู้เลยว่าตรงนี้มีของ
นี่แหละเมียผมนี่แหละ
อันนี้ของไว้อย่างนี้
อ่ะ มาลองลุ้นกันแล้วกันว่าเราจะให้ ของขวัญยุกตะยังไง ไปดูเจ้าของวันเกิด โอเคอ่ะ ไป เราจะไม่บอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่ Beam Oil Channel อะไรเงี้ยเหรอที่รัก
โอ้ยตอนรับอะไรล่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Beam Oil Channel นะครับผมวันนี้นะครับ ก็เรามาเริ่มต้นกันที่ตอนตอนนี้คือประมาณ ห้าทุ่ม ผมก็ต้องไปทำงานนะครับเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะ ที่ต่างจังหวัดนะครับผมเวลาใช้เวลา ประมาณหกชั่วโมงนะครับ เออเรากำลังจะออกจากบ้านแล้วนะครับผมก็
แล้ว แต่หน้าตาร่าเริงมากเลยเนอะไม่ต้องแบบอยู่ให้ลูกมานัวเนียตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย เธอจะมาลาลูกอะ
เราเป็น เราเป็นห่วงเธอมากเลยที่รัก
เราจะช่วยขมวดเธอจะมาลาลูก
โอเคเธอ ผมก็จะมาลาลูกนะครับ
อืมมาแบบ
ก็จะไปทำงานนั่นเองกลับมาอีกทีคือตอนหกโมงเช้าว่างั้น
จะไปทำงานเป็นธรรมเนียม ใช่
อ่ะลาเลยแล้วกัน
มาเลยแล้วกัน
ไปแล้ว
น้องพี่
จุ๊บออกด้วยจุ๊บออกด้วย
หมุนหมุนหมุนอย่าดึงเลย เออ
เมื่อไหร่จะเลิกจุ๊บได้นะ
ก็เราเป็นคนยัดปากเขาตอนเด็กๆเอง แต่คนเนี้ยบางทีไม่ยอมนะอุ้ยตรงนี้มันมืดอะบีมมองไม่เห็น อุ้ยแสดงว่า ดุใช่ไหม อ่ะได้อยู่แสดงว่าหลับสนิท
โอเค พรุ่งนี้เจอ พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะลูกนะ ไปแล้วนะเออลืมบอกไปว่าพรุ่งนี้ มันเกิดวายุวตะนะ พรุ่งนี้ปะพรุ่งนี้สินะ
พรุ่งนี้
อีกหกชั่วโมง
เราต้องทำอีกหลายอย่างเลยเธอต้องไปเอาของให้แม่ด้วย
อ่าโอเค เดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากัน
โอเค
ต้องกอดทุกก่อนเนาะ
โอเค
รักเมียที่สุดที่สุดในจักรวาล
โอ้ยเราลืมพับผ้าห่มลูกอ่ะเธอพับให้ด้วยแล้วกันนะบาย
บ๊ายบาย
บายบายพี่อนันต์ ทำงานระหว่างเราหลับนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรายังไม่ทันตื่นเขาก็กลับมาแล้ว เอ๊ะเขาหยุดรถทำไม เขาหยุดรถทำไมเขามีอะไรหรือเปล่า ออกไปแล้วนะ โอเค เป็นคนชอบส่งให้เห็นจนลับสายตา <laughs> โรคจิตอะ ไม่งั้นจะรู้สึกไม่สบายใจ
เจ็ดโมงเช้า สิบห้า ถึงบ้านแล้ว ไม่รู้ว่าตื่นกันยังนะทุกคน เข้าบ้านกันครับ อรุณสวัสดิ์ที่รัก ลูกหลับดีไหม
พี่ทีโวยวายทั้งคืนเลย
อ่า
อืม
ไปนอนก่อนนะ ไปนอนก่อนนะพูดแบบ พูดแบบพี่ธีร์น้องพี อืม อ๋อ เมียโกรธเลยถ่ายหน้า
ใครจะกินเน้นๆมั่ง พระพี่กินไหม พระพี่กินเน้นๆไหมครับ อ่ะพี่ที่กินพี่ที่ไปเปิดผ้าม่านให้แบบนี้หน่อย แสบตานะปิดตาแล้ว ว้าวมันยังแสบตาอยู่เลย <laughs> อ่ะพี่ เอ๊ะ
เฮ้
<laughs> นี่กินเน้นๆแล้ว ว้าวอร่อยไหม น้องพี่กินให้หมดนะไม่งั้นเดี๋ยวอดไปเที่ยวบ้านพี่ยูนะวันนี้
บ๊ายบาย
โอเคงั้นพี่ทีงั้นน้องพี่อยู่บ้านกับพี่ช่างนะ พี่ทีกินหมดอยู่แล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะคะ ทำของขวัญวันเกิดให้น้องวายูกับน้องวาตะนะคะ โดยการที่เราจะใช้แผนซ้อนแผนซ้อนแผน อ่ะ
สนุกอยู่คนเดียวเลยนะ สนุกอยู่คนเดียวเลยนะที่รัก
ก็คือเราจะเอาเงินใช่ไหมใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็เอาฟางทับ แล้วเราก็จะเอาคุกกี้แสนอร่อยจากเลอเดสตินนะคะชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่มากนี่พอเขาเปิดมาปุ๊บใช่ไหมก็จะแบบเอ้า คุกกี้ให้ทำไมเนี่ย อ่ะเอาแล้วก็เราก็มีรองเท้าน่ารักด้วยนะ ก็คือทุกอย่างก็คือ mix and match นะแต่เราก็จะใส่รองเท้าเหมือนกันนะ ไม่ได้
ก็เนี่ยก็ได้นี่ไงก็ใส่ส้มลงไปตรงนี้ไงก็จบ
มันก็จะได้แค่มุมนี้ แล้วมันก็จะรู้เลยว่าตรงนี้มีของ
ไม่ได้ ทำอะไรแล้วทำให้เรียบร้อย
นี่แหละเมียผมนี่แหละอ่ะเดี๋ยวเรามาคอยดูแล้วกันนะครับว่า มันจะออกมาเป็นยังไง มาลองลุ้นกันแล้วกันว่าเราจะให้ ของขวัญยุกตะยังไง ตื่นแล้วเหรอลูก คิดถึงพ่อเปล่า คิดถึงพ่อเปล่าพี่ที มา เอาเอามามามา น้องพี่พ่อขอจุ๊บด้วย คิดถึงพ่อเปล่า
คิดถึงมัน
คิดถึงหมามีคนเดียวเหรอ แล้วพ่อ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 ไม่ได้นอนด้วยนะเมื่อคืนน่ะ รู้ป่ะ รู้เหรอแล้วไม่คิดถึงพ่อพ่อเหรอลูก คิดถึงจริงเปล่า งั้นหอมหอมแก้มพ่อพ่อหน่อยได้ไหม
อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่หอมแก้มพ่อพ่อหน่อยเหรอ
พี่เทียนยังไม่ได้
พี่ที ไม่ได้ลูกมานี่
พี่เก็บเก้าอี้ก่อน
แล้วพี่จะมาหาพ่อไหม
พี่เก็บเก้าอี้
แล้วพี่จะมาหาพ่อไหม
เก็บเก้าอี้พ่อพ่อ
พี่ทีมาหาพ่อ พี่ทีเมื่อคืนนี้รู้เปล่าว่าพ่อพ่อไม่ได้นอนด้วย รู้เปล่าลูกหนูรู้กันเปล่าว่าพ่อไม่ได้นอนด้วย รู้ไหม
มีมาหาพ่อ
ใครอยากไปบ้านโกบัว
มีมาหาพ่อมีมาหาพ่อ มีมาหาพ่อ
คิดถึงจังเลยพ่อไม่ได้เจอหนูตั้งหลายชั่วโมงแน่ พร้อมไหม โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเอาของของคุณย่าเนาะ นี่ครับมาเอาของให้แม่ จีบสาวซะแล้ว พี่ชอบทองไหม ทองไหนพูดสิโก้ เดี๋ยวบอกย่าๆนะบอกว่าขอทองหน่อยครับนะ พระพี่ โอเคโอเคนะ เดี๋ยวพระพี่ช่วยถือถุงให้พ่อๆได้ไหม ได้เลยนะพี่ช่วยถือถุงให้ได้ไหมลูก ได้ไหมครับ โอเค ครับอ่ะเสร็จแล้วอ่ะถือไหมลูก ถือให้พ่อพ่อพ่อหน่อย มาแล้วมามีมาแล้วมามีกลับมาแล้ว
พี่จีใหม่ไปก่อนนะ อีใหม่เองค่ะ อ่ะ พี่อีใหม่ไปแล้วจุ๊บๆก่อน
แล้วทินเน่ยืนยิ้มเลย
เน่จะมีน้องเหรอ
จะมีน้อง
อ๋อ น้องผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงสิ
โอ้ย
โห
ไปดูเจ้าของวันเกิด
ดีคนก็เต็มเลย
โอ้ทำไมวันนี้แต่งตัวหล่อจังเลยอะลูก
โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มีลูกบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่มีคำว่าเป็นระเบียบอีกต่อไป
ไหนตาตาขอดูหน่อยสินี่ผมไปทำอะไรมา
ไปม้วนผมมา
ไปม้วนผมมาด้วยเหรอใครทำให้ นี่ผมทำอะไรมาลูก ผมทำอะไรมา หืม ใครม้วนผมให้
มามี
อ่ะมีเหรอชอบไหม
ชอบ
ไหนโบ๊ทดูให้หน่อยดิ
ดูอะไรอ่ะ
ดูน้องพีไงเมื่อวานนี้น้องพีนี่
น้องพีเขาไป ปีนเก้าอี้เก้าอี้มันมีเบาะรองใช่ไหมแล้วมันลื่น หัวลงมาฟาดไหนเงยหน้าให้อาโบ๊ทดูดิ
ไหนตรงไหนลูก
ตรงไหนชี้
นี่เปล่า
ไม่ตรงนี้เป็นสันอยู่แล้วแต่แถวนี้ลงมาอย่างนี้ปึ๊บแล้วตัวมันอ่ะพลิกมาอย่างนี้ แล้วกลายเป็นคอเป็นแบบ
ตีลังกาเลย
เจ็บไหมลูก
เจ็บมากไหม
หายยัง
หายแล้ว
กินข้าวกันยัง ไปกินข้าวกันยัง
ซื้อของขวัญมาให้ด้วย
ซื้อของขวัญให้ใคร ให้ใคร
กับน้องพี
ให้ทีกับพี่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ตัวยุวตะ
อ๋อให้วายุวัตตะเหรอ อาหาร เย็นนี้ เมียต้มเองเลย ใครพิธีทำอะไร
เมื่อกี้เรามาสอนเขาว่าอย่าวิ่งมาแถวนี้เพราะมันมีกระทะร้อนๆแต่ปรากฏก็คือดูทำปาก
น้ำลายไหลแทน
อยากกินเหรอลูก บัวตัดมา
กินเหรอ
นี่เนื้อเหรอ
หอมเนื้อหรือยัง
กินได้
เนื้อฮะ เนื้ออร่อย
พี่โบ๊ทเอา
นี่ไม่มีหมูเหรอ
อันนี้เป็นหมูที่เรียกว่า เอ โฟร์
โอ้หมู เอ โฟร์ อยากกินเลย กินเค้กเหรอ กินเค้กของใครกินเค้กของใคร พี่ยูวิตะเหรอ วันเกิดลุงลุง ขอลุงเกิดด้วยได้ไหม ขอเกิดลุงด้วยได้ไหมให้ลุงเกิดด้วยได้ไหม
ได้
มา ขอเกิดหน่อยลุงอยากเกิด
อ๋อน้องพีถ่ายด้วย
พี่ พี่ทีพี่ทีมานี่เร็ว พี่ทีมาเร็วนี่ไงโอ้โห รวมเด็กผู้ชายหมดเลยทุกคนอายุน้อยกว่ายี่สิบ โอ้ย พร้อมแล้วครบแล้วเอาทุกคนยิ้มยิ้มหวานแล้ว
พี่ธียิ้มหวานสุดเลย
เอาไปปิดหน้าน้อง
อะไรยิ้มหวานสุดเลย
กินเค้กกินเค้ก
ใครจะกินใครจะกินเค้กมา
เค้กสามขวบของพี่วายุวาตะนะคะ เค้กที่อาม่าส่งมาให้นะคะโอ้โหน่ากินมาก
ได้เวลาเป่าเค้กกันแล้ว เย้ ดีดมากดีดมาก Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ตู้ครับ ฮะ เทียนจะดับหมดแล้วแม่ ไม่เป่าเหรอ
โอ้โหบินมาเลยบินมาเลย
อ่ะเป่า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 
เอาละ
อ่ะมีการให้ของขวัญแล้วเหรอ
ใช่แล้วได้ซองค่ะนี่คาดหวังจากลุงบีมมากเลย
ลุงบีมไปเพิ่งไปซื้อมา
จริงเหรอ
กล่องใหญ่เบ้อเร่อเลย ใช่รับรองว่าถูกใจ เพื่อสุขภาพ
อะไรเนี่ย
พิธีทำลายหนูทำลายพิธี
ขโมยเค้กกินเหรอ
พิธีทำลาย
เก็บเก็บ
เอาเทียนออกมา
เอาเอาเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
อะไรเนี่ย
พิธีตัดเค้กได้เก่ง
เย้ ไม่ใจแล้ว
พระพี่ล้างมือเสร็จแล้วเหรอ พระพี่พระพี่เอาของของขวัญไปให้พี่ยุกับพี่ตากันไหมเอาไหมโอเค
อันนี้อ่ะ
โอ้โหกล่องใหญ่
ลุกก่อนลุกก่อนนะ
โอ้
ระวัง ระวังหัวหัว
ใจเย็นนะอ้วนนะ
ที่บ้านก็มีลูกอย่างนี้ที่บ้าน
น้องออยไปทางนู้น
ทดต่อที่ทดต่อ
ให้ไปแล้ว
ไม่ใช่ลูกนี้ไม่ใช่ของเรา ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วย มาตาตาพี่บีมแล้วกัน
อ่าไหนดูดิดูดิ
อันนี้
เราอะ คาดหวังมากเลย
อันนี้นี่นี่ลูก
โอ้ยหนักมากหนักมาก
กล่องใหญ่มาก
นี่ อะไร
ยูบอก
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา ขอบคุณหรือยังครับ
ขอบคุณยังลูกจะนี่ขอบคุณ
เปิดดูเลยของดีทั้งนั้น
ไหน
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยอ่ะเปิดให้เขาดูหน่อยเยี่ยม
เออยังไม่ตรุษจีน
ของดี
มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้
ส้มนะจากไร่ที่แบบอร่อยมาก
พันกินสดๆเลย
ส้มอ่าไหนส้มภาษาอังกฤษอะไรคะ
เอาเลย
น้องพีมันยืน
อ่ะต่อไปต่อไป
ข้างในเป็นไข่ไก่แน่เลย
มีอะไรอ่ะ
ของขวัญคือฟาง
บีมก็ให้น้องแกะเอง
เดี๋ยวก่อนนะ
ของขวัญต่อไปยังไม่หมดแค่นี้ของ
เรียกได้ว่าเป็นของดีมากๆเพราะว่า
ไม้เถียงไม่ออกเลย
ปากเก่งไปเลย
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยเออของดีจริง
เจลลี่คอลลาเจนนะคะ
พูดอะไรไม่ออก no comment
ยังยังยังไม่เจอของจริงอีกเหรอ
ปิดท้ายด้วยเขา
อันนี้อันนี้อันนี้
แหมสนุกจังเลยเนาะ
นี่ของดี
แล้วเป็นอันที่บัวแบบส่งไปให้ด้วยหรือเปล่า
ของดี
คุกกี้จากเลอเดสตินคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในโลก
ผลิตกันไม่ทันเลยทีเดียว
ผลิตกันไม่ทันเลย
อ่านี่ของขวัญจริง
เดี๋ยว
ๆรองเท้า
เราคือใส่แบบกาแฟชานม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดแค่นั้นยังไม่หมดแค่นั้นที่รัก
อีกเหรอ
นอกจากของดีของเราเลเดสตินแล้ว
เลเดสตินที่
เลเดสตินซึ่งตอนนี้มีลุ้นชิงโชค
อุ้ย
ไอโฟนด้วย
ใช่ iPhone Pro Max นะคะ
โอ้
เฮ้ยในที่สุดเราก็เจอของดีจริงๆแล้วที่ลงทุนไปเมื่อเดือนก่อนนั้นได้ผลตอบแทน
นี่แหละก็คือเงินนั่นแหละที่เอากลับมาคืนให้
อ้าว
ใส่กลับบ้านลูกใส่กลับบ้าน
ใส่ได้พอดี
หนูลูก
ใส่กลับบ้านเลย
ของเฮียไม่ใช่หรอ
พี่ธีร์น้องพีก็มีสีนี้เลยวันหลังใส่ไปด้วยกัน
น่ารักมากเลย
อ่ะของแม่มั่ง
อ๋อมีของแม่ต่อของยายๆแล้วเป็นอะไรที่แบบสดชื่นแน่นอนลูกเอ้ย
ของแม่เมื่อกี้พี่บีมเพิ่งไปเอามาให้ พี่บีมรูดบัตรจะบอกให้ พี่บีมเป็นคนรูดบัตรแม่ยังไม่จ่ายเลย
ตกลงแม่ไม่ต้องจ่ายใช่ไหม
ได้นะ
ให้คนละอัน
ขอบคุณ
โอ้นี่
อันเล็กอันใหญ่
ทองขอบคุณ
แกะดูเลยลูกแล้วลองดูสิ
แล้วคือพีก็คือเอาอีกข้างหนึ่งไปแล้ว แล้วอีกข้างหนึ่งก็คือน้องพีเอาไปแล้วนะคะ ว้าว
ยี่สิบ
ตุ้มหูทองเอาไว้ให้สะใภ้เหรอ
เอ๊ อยากรู้ราคาไหม
เอาไว้แต่งสะใภ้นะ เอาไว้แต่งหลานสะใภ้
ว้
แต่ดูด้วยแต่ดูด้วย
อ๋อแต่ดูด้วย
จะได้รู้ว่าว่าลูกสะใภ้ตัวเองใส่จะสวยไหม
เขาก็เป็น
มีซอส
อ่ะมามามาขอหน่อย
ให้ลุงบีมอันใหญ่เลย เพราะว่าลุงบีมแบบตั้งใจ ตั้งใจให้รางวัล
โอเค
โอเค
อ้าวพี่ยูพี่ยูลุงขอช้อนได้ไหม ขอบคุณครับพระพีพระพีเอาเค้กไหม
ว้าว
เฮ้ยโทษโทษโทษอ่ะกินเค้กกันดีกว่า
ซิดดาว
เดี๋ยวตักแบบไม่ขมให้ลูก ชิมกูก่อนอ่ะ
เออผม
อร่อยไหมครับ อร่อย
ซิดดาวก่อนซิดดาวก่อน
ดาวซิดดาวทางนี้มานั่งตรงนี้ นี่มันขมๆแต่มันกินตลอด
เอ้ยว่าเอาไว้ตะเอาไว้ตะ
เอาไว้ตัดใช่
เอาไว้ตะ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 ตะ
ยิ้มหวานหน่อยดิ
อร่อยไหมอร่อยไหมคะกูดไหม
อยากกินมั่งอ่ะ Happy ทำลายอาบน้ำถ้าพี่อาบก่อนนะ โอเค พี่ไปอาบน้ำไปลูกไปน้องพี่อาบเสร็จแล้วเนี่ย พี่ที อาบน้ำนะ อาบน้ำเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว ช่างเป็นวันที่ยาวนานเหลือเกิน ใช่ไหมแบบหมี
อะไรก็ได้
กลับบ้านไหมทุกคน
บ๊ายบายน้องพี
ปะปะปะเรากลับบ้านกันดีกว่าปะปะปะ
บอกน้องว่าพี่พีกลับบ้านก่อนนะ
ปะกลับบ้านกันบ๊ายบายหันไปบ๊ายบายอาตั้มด้วยสวัสดีครับปะกลับบ้านกันดีกว่าลูกไป
บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย
ไหนไหนไหนสวัสดีอีกทีนะ อ่ะเดี๋ยวลงได้ไหมไม่ได้จับ ไป
มาเลย